สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้สองต่อใน ต้นเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงวันที่สิบพฤศจิกายนวันที่สิบพฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้สองต่อครับ โอเค เข้าเนื้อหากันคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงในดวงชะตาต้องบอกไว้ก่อนว่า อี พี นี้จะมีไม่ไม่ใช่ซีรีส์นี้นะครับจะมีสาม อี พี อี พี แรกจะหมายถึงพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตาอันนี้เราพูดไปแล้วก็ย้อนกลับไปฟังได้ อี พี ที่สองคือ อี พี นี้ครับพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงในดวงชะตาสองสิ่งนี้ไม่ใช่คนละสิ่งกันนะแต่เป็นสิ่งเดียวกันหมายความว่าเหตุกับผลนะครับผลมันคือความมั่นคงมาจากเหตุคือสิ่งที่ได้ช้าหมายความว่าสิ่งที่ได้ช้าต้องคิดต้องวางแผนต้องมีโครงสร้างแล้วถึงจะได้ความมั่นคงนั้นมาคือผลคนราศีพิจิกจุดกำเนิดของคุณอยู่ในจุดนี้แหละใน อี พี นี้แหละยังไงก็อย่าลืมตั้งหน้าตั้งตาฟังดีๆแล้วก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับส่วน อี พี ที่สามเนี่ยเป็น อี พี สุดท้ายที่ยังมาไม่ถึงเป็นอนาคตข้างหน้าเป็นพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในดวงชะตาหมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่คงทนยาวนานจะต้องเอาใจใส่มันหน่อยต้องดูแลมันหน่อยต้อง เปลี่ยนแปลง คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและต้องไปเปลี่ยนแปลงมันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะงงนิดหนึ่งคือเปลี่ยนแปลงสามตัวพร้อมกันคือแล้วแต่บริบทต้องเข้าใจตรงจุดนั้นแต่เดี๋ยวเอาไว้เป็น อี พี หน้าเราจะได้รู้กันนะครับเอาว่ากลับมาที่ อี พี นี้ก่อน อี พี ที่สอง คนที่เกิดราศีพิจิกลัคนาพิจิกยนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ อันแรกนะครับสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงมีสี่หัวข้อเรื่องนะครับหัวข้อเรื่องแรกก็คือ พันธุอ่าไม่ใช่ขอโทษครับตัวตนตนุครับตนุเนี่ยมันหมายถึงตัวตนคือตัวเราคือถ้าเป็นลัคนานะไม่ใช่ไม่ใช่ราศีนะลัคนาลัคนาคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวทุกอย่างที่เป็น สังคมรอบตัวเราเราอยู่ในสังคมนั้นน่ะนั่นน่ะคือทุกอย่างที่เป็นลัคนาหมดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาโดนลัคนาคือภาพรวมภาพกว้างหมายถึงมันจะโดนคนรอบข้างด้วยนะไม่ใช่เฉพาะตัวเราแต่ถ้าโดนตนุลักษ์คือดาวประจำตัวคืออังคารนะครับถ้าโดนอังคารนะอันเนี้ยจะโดนตัวเราเต็มๆจะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเช่นถ้าเราเจ็บป่วยถ้าโดนลัคนาก็หมายถึงพ่อแม่เจ็บป่วยก็ได้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย หมายถึงว่าอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยพ่อแม่อาจจะเจ็บป่วยก็ได้พี่น้องอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ไม่ใช่ตัวเราแต่ถ้าเป็นอังคารเนี่ยคือตัวเราเจ็บป่วยเลยโอเคนะนี่คือความต่างของคำว่าลัคนา ดาวประจำตัวนะครับแต่คนราศีเกิดก็ดูแบบขำๆไปเพราะไม่มีเวลาเกิดก็ดูอะไรไม่ได้ผมอยากจะบอกนะว่าคนที่ไม่มีเวลาเกิดเนี่ยสำคัญมากเลยนะคุณพลาดโอกาสใหญ่ในชีวิตไปในการดูอะไรบางอย่างซึ่งคืออาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของคือดวงคือดวงทุกทั่วไปอะครับแต่ผมศึกษาดูดีๆลึกๆแล้วอะครับ เวลาเนี่ยมันคือสิ่งที่ ที่มันจะกำหนดอะไรบางอย่างให้เราแบบละเอียดได้เลยครับคือเวลาเนี่ยมันสั้น แต่ปีมันยาวนะปีปีนักกษัตริย์เนี่ยมันยาวหมายความว่าหนึ่งปีปีชวดปีฉลูปีขาลเนี่ยหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยมันยาวมันสามร้อยหกสิบห้าวันแต่เวลาครับมันเป็นแค่เสี้ยวนาทีแต่ว่าเวลามันมีสองชั่วโมง ยามเขาเรียกว่ายามในทางโหราศาสตร์จีนเรียกว่ายามยามเนี่ยจะมีสองชั่วโมงเพราะว่า แบ่งกลางวันกลางคืนเนี่ยเป็นอย่างละครึ่งก็หมายความว่าเอาเอาสองชั่วโมงตั้งนะครับเพราะว่ายามมันจะมีสิบสองไงคือโหราศาสตร์มันจะมักจะผูกด้วยสิบสองอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงหารครึ่งหารหารสองก็จะหมายถึงสิบสองถูกไหมครับก็จะหมายถึงสิบสองเรื่องราวสิบสองผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ผมบอกเลยว่าสิ่งนี้เวลาเกิดของคนเราเนี่ยมันจะจำเพาะเจาะจงเรื่องที่เราจะประสบความสำเร็จได้ ดูที่เวลาครับแล้วถ้าคุณไม่รู้อ่ะ เออเวลาเนี่ยก็จะบอกไม่ได้เลยว่าคุณจะสำเร็จยังไงอนาคตมันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับอ่ามันอยู่ที่ สิ่งที่มัน บอก ได้ยากที่สุด อืมปีบอกได้ง่ายที่สุดเพราะทุกคนก็จะไปเจาะจงที่ปีกันคำพยากรณ์จะมีที่ปีกันปีเนี้ยคือหยาบๆและไกลๆตัวเราเลยนะครับคือหมายความว่าหนึ่งปีกว่ามันจะครบรอบใช่ไหมมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยซึมซับนิสัยแต่มันจะอ่อนมันจะบางไม่เหมือนเวลาที่มันกระชั้นชิดสองชั่วโมงอ่ะคุณคิดดูว่าทำข้อทำข้อสอบให้ได้สองชั่วโมงให้เสร็จน่ะ บางทีข้อสอบมันเยอะมาก แต่ต้องทำกำจัดเวลาให้มันได้เช่นซ่อมรถให้มันเสร็จสองชั่วโมงเพราะฉันจะต้องใช้รถแล้วอย่างเงี้ยมันเกิดความกดดันไหมครับแต่ถ้าบอกว่าหนึ่งปีนะอย่าฉันมาเอาเออสบายเลยถูกป่ะครับเห็นหรือยังมันสำคัญมันต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยบริบทมันไม่เหมือนกันโอเคนะอ่ะเขาเรียกว่าระยะนั่นแหละระยะ ไม่ได้บอกว่าระยะทางแต่หมายถึงระยะเวลาเนี่ยมันต่างกันมันทำให้ผลมันกระจายออกมาเยอะมากทีนี้เรามาดูกันอันดับแรกตนุคือความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของคนราศีพิจิกมักจะช้าแต่มั่นคงหมายความว่าอะไรคือไม่รู้แหละว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นแต่คุณต้องพึงระวังและต้องทำตามนี้คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกควรจะต้องเป็นคนที่คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะทำอะไรเพราะคุณดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร อังคารเนี่ยหุ่นหันพันแล่นมุทะลุหัวชนฝาคือพวกนี้ว่าไม่ฟังอ่ะลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้ ไม่ได้ด่านะแต่พยากรณ์ คนราศีพิจิกดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารแต่ซ่อนไม่ไม่ไม่แสดงออกเหมือนราศีเมษ ราศีเมษก็ก็เหมือนราศีพิจิกเป๊ะเลยแต่แค่แสดงออกมาหมายความว่าเจ็บก็บอกว่าเจ็บ เอ่อโมโหรุนแรงเกรี้ยวกราดแต่คนราศีพิจิกไม่ โกรธโมโหเหมือนกันแต่เก็บไว้คือเป็นคนโกรธโมโหง่ายด้วยนะแต่เป็นคนที่เก็บไว้ข้างในซ่อนไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นคนก็จะเดาคุณไม่ออกว่าตกลงคุณโกรธหรือไม่โกรธอ่ะประมาณนี้ข้อเสียก็คือไม่รู้ว่าคุณโกรธหรือไม่โกรธอย่างแฟนเนี่ยดูไม่ออกเลยแต่แต่ข้อดีก็คืออ่ะคุณไม่ละลานใคร คือต้องทนถึงที่สุดคุณถึงจะระเบิดออกมาคือคนพิจิกเนี่ยเป็นคนที่แมงป่องอะเนาะมันก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเป็นแมงป่องหมายความว่า ฉันมีพิษสง คือหมายถึงมีของดีในตัว คือเขาเรียกว่าความรู้หรือการเท่าทันคนอื่นด้วยการปิดบังนี่แหละมันเลยเป็นเกราะคุ้มกันคุณเหมือนกับในรูในหลืบนี่แหละคนพิจิกหมายถึงแมงป่องอ่ะชอบอยู่ในรูก็คือหมายถึงว่าเป็นคนซ่อนเป็นคนที่ไม่ค่อย จะออกมาให้ใครเห็นตัวก็คือเป็นคนที่มักจะปิดบัง แต่มันจะมีก้ามและมีหางเนี่ยมีพิษดังนั้นจึงหมายความว่า ก็ถ้าใครทำฉันก่อนฉันก็จัดการเลยนะเออก็คือเอาตายอ่ะคนง่ายดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าคนพิจิกเป็นคนที่เก็บกด กดดันแล้วก็ซ่อนอยู่ภายในแต่ถ้าระเบิดออกมาเต็มตัวไม่เหลือซากนะครับก็เป็นอย่างนั้น จริงไม่จริงก็ระเบิดอารมณ์ออกมาก็ตามนั้นนะครับอืมทีนี้ ก็เอาเป็นว่าการคิดการเลือกการตัดสินใจเนี่ยให้มั่นคงดีๆอย่าอย่ามัวแต่ปล่อยปละละเลยจากความ หลงมันมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับต่อไปมันเล็งภพเรือนปัตตนิเรียกว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนและอาจจะรวมถึงคู่ศัตรูได้ด้วยถ้าสำหรับเกี่ยวพันกับภพเรือนสถานภพสถานทุกสถานภพนะครับก็หมายความว่าอริมรณะวินาศถ้าสัมพันธ์กับ ปัตตนิหรือปัตตนิไปสัมพันธ์เนี่ยก็จะเกิด คู่อริหรือเรียกว่า คู่ศัตรูได้เหมือนกันนะครับคืออริศัตรูเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อน คู่พวกนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเดือดร้อนดังนั้นจึงหมายความว่า คู่ครองก็จะได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าคนราศีพิจิกมีคู่แน่ คือเป็นคนไม่อดคู่ไม่ไม่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มีคู่แน่ๆเอาเรียกง่ายๆแต่ได้ช้าคำว่าได้ช้าไม่ได้แปลว่าไม่ได้ไงหมายความว่าคนราศีพิจิกเนี่ยมี จะบอกไงดี ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าคนราศีพิจิกเนี่ยจะต้อง ตอบโจทย์ ในหลายๆเรื่องคือคนราศีพิจิกอยู่ได้ด้วยความอยาก คือด้วยความขาดแคลนของตัวเองตั้งแต่เกิดอันนี้ต้องยอมรับนะพูดความจริงนะใครรับไม่ได้ไม่ต้องฟังนะครับแต่ถ้ารับได้ก็ฟังไปเพราะเราต้องรู้ตัวเองเราต้องเข้าใจตัวเองและมันจะได้ทำให้เรารอดพ้นจาก ติดบ่วงของตัวเราเองของมนุษย์เราอะนะครับคืออย่างนี้คนราศีพิจิกเนี่ยเกิดมามักจะกำพร้าอะไรที่ผมเคยพูดใช่ไหมครับมันหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยจะมี ปัญหาค่อนข้างเยอะในช่วงตอนเกิด ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะมีปมทำให้เราอ่ะอยากจะอย่างนู้นอยากจะอย่างนี้อยากจะอย่างนั้นโดยเฉพาะ การพลัดพรากมันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยโหยหาที่สุดเลยคนคนพิจิกเนี่ย ตายลังทุกที ตกมาตายตรงนี้ทุกทีก็คือความรักหรือความอบอุ่นคุณอยากได้ความรักเพราะความอบอุ่นหมายความว่า ใครที่มีแต่ความรักแต่ไม่อบอุ่นเนี่ยคุณก็ไม่ชอบคุณชอบคนที่รักและอบอุ่นคนที่ตอบโจทย์ได้อย่างเดียวราศีพฤษภ ราศีพฤษภเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวดังนั้นเมื่อ love me love my dog คือหมายถึงว่าถ้ารักฉันก็ต้องรักครอบครัวฉันด้วยแปลว่าอบอุ่นไหมอ่าแปลว่าเขาดูแล take care คนอื่นด้วย เขา ดูคือผมนี่แหละเกิดราศีพฤษภเป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นด้วยไม่ได้หมายถึง take care แค่ตัวเองเท่านั้นไม่ใช่มองแต่ตัวเองแต่มองถึงคนในบ้านแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราจะไม่มองภาพกว้างเราจะไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นแบบ เอ่อมูลนิธิอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่เหมือนกับราศีมีนราศีธนูอย่างเงี้ยเหมือนกับช่วยคนอื่นเข้าไปทั่วน่ะไม่ใช่ ขันอาสาช่วยเนี่ยไม่ใช่เราจะเป็นคนที่ช่วยเหลือแต่คนในครอบครัว ช่วยแต่คนเฉพาะคนที่สนิทใกล้ๆตัวเท่านั้น มันมันอบอุ่นแต่ถ้าช่วยไปเรื่อยอ่ะมันมันไม่อบอุ่นครับอืมดังนั้นคนพิจิกก็จะชอบจะประทับใจรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ฉันขาดแคลนสิ่งที่ฉันมีปมอยู่ตั้งแต่เกิดว่าฉันเนี่ยถูกพลัดพรากมาแต่เกิดฉันไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่นจากใครแต่ถ้าฉันอยู่ในครอบครัวเนี้ยฉันคงจะมีความสุขฉันคงจะอบอุ่นดีเข้าใจหรือยังนี่คือเหตุที่มันคู่กันแต่อีกอย่างหนึ่งนะคนพิจิกเนี่ยเวลา คือมันมันจะได้ช้าไม่ใช่เป็นราศีอาภัพเออเป็นราศีอาภัพรักใช่ถูกต้องลืมเป็นราศีอาภัพรักหนึ่งในสามราศีกันราศีพิจิกและราศีมีนเป็นภพอริมรณะวินาศของดวงโลกนะครับเป็นภพ เป็นเป็นราศีที่ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักเพราะอะไรอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปมใหญ่ของคุณก็คือคุณต้องการตอบโจทย์เรื่องบนเตียง อันนี้ความจริงนะครับไม่ได้ไม่ได้พูดทะลึ่งนะพูดความจริงของคนเราและซีเรียสด้วยคืออย่างนี้ครับคนพิจิกใครใครฟังได้ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็เข้าใจแต่เอาเป็นว่า หลายๆครูบาอาจารย์โหรหลายคนเนี่ยเขาก็พูดกันมาว่าคนพิจิกเนี่ยดูเน้นดูง่ายๆนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยชอบสะสมชั้นใน ใครที่บ้าชั้นในเนี่ยใครที่แบบสะสมชอบ หลงไหลคลั่งไคล้ฉันใส่แล้วฉันเซ็กซี่ฉันแบบโอ๊ยอวดตัวเองหน้ากระจกนู่นนี่นั่นผมไม่ได้รู้ขนาดนั้นหรอกครับแค่คิดคิดไปเองว่าประมาณนั้นคือแบบว่ารู้สึกว่าแบบถ่ายว่าปิ๋วอย่างเงี้ยแบบคือไม่กลัวไม่ไม่แคร์ด้วยฉันฉันก็ลงโพสต์ลงโซเชียลอะไรแบบเนี้ยคือเป็นคนหุ่นดีเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองนะครับก็ ทรวดทรงองค์เอวดูดีหมดเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าพิจิกเป็นคนแนวเซ็กซี่นะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับเพศหลายมีมีคนหนึ่งนะเคยเคยพอพูดเรื่องอ่าพื้นดวงชะตาเนี่ย เอาไอ้เรื่องอย่างว่านะใครก็ชอบไหมราศีไหนก็ชอบไหมมันคนละเรื่องเรากำลังพูดถึงราศีที่เกี่ยวพันกับเพศหมายถึงว่าในสิบสองราศีก็จะแทนอวัยวะของมนุษย์เราอะแต่ราศีพิจิกคือตำแหน่งเพศโอเคนะดังนั้นเนี่ยคนมันจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนราศีพิจิกนั้นเป็นธาตุน้ำด้วยธาตุน้ำคืออารมณ์ emotion emotion ที่เกี่ยวข้องกับเพศอะที่มีมีลักษณะดวงเพศหมายถึงว่าดวงโลกของเพศเนี่ยมา มาอยู่ที่ตัวเราอะมันก็ต้องเป็นคนชอบสิมันก็เป็นเรื่องปกติคือถามว่าคนอื่นชอบไหมก็ชอบแต่มันชอบน้อยกว่าไงคนพิจิกมันขาดไม่ได้คือหมายความว่าคนอื่นเขาอาจจะอยู่ได้อย่างเช่นคนคนอื่นเขาอาจจะอยู่ด้วยความรักแบบอย่างเช่นชอบให้คนอื่นเลี้ยงดูชอบให้คนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้แบบอ่านเรื่องงานเรื่องครอบครัวฉันก็เลยต้องมีแต่คนพิจิกเนี่ยถ้าไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้คือไม่มีเข้าใจไหมคือหมายความว่าเอาพูดตรงๆคล้ายๆกับคำว่าหมกมุ่นเรื่องนี้แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับแต่ส่วนใหญ่เอาเรื่องนี้เป็นหลักอืมถ้ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องบนเตียงมันไม่ เล่าร้อนมันไม่ถูกใจเนี่ยจะไม่เอาอ่ามันเป็นแบบนี้คือเป็นช้อยหนึ่งจากการเลือกด้วยเออเรื่องเซ็กส์แบบนี้ครับแต่ว่าถ้าราศีอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นขนาดนั้นอืมเขาจะเน้นว่าเป็นคนดีอ่าเน้นว่าเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวได้อ่าเน้นว่าฉันต้องสุขสบายนะเน้นว่าต้องเปย์ชนะแล้วแต่แต่คนพิจิกจะคือเน้นเรื่องนี้ด้วยเข้าใจไหมครับอ่ะโอเคนะ ต่อไป กรรมะคือการงานการกระทำได้ยากแต่มั่นคงแปลว่าคิดนานไงคิดนานทำนานพอทำนานก็เกิดความมั่นคงหมายความว่าคำว่านานเนี่ยอย่าปล่อยให้มันเปล่าประโยชน์นะให้มันได้ประโยชน์นะครับคิดนานมันต้องได้ประโยชน์อะไรนะ พอทำเสร็จปุ๊บมันก็ได้คุณภาพเกิดความมั่นคงอ่ะการงานหมายความว่าที่ได้ช้าแต่มั่นคงหมายความว่าคนพิจิกเนี่ยอาจจะคิดนานทำช้าแต่ทุกอย่างได้คุณภาพนะอืมประมาณนี้เป็นคนที่ คือเอาเป็นเอาง่ายๆนะคนพิจิกเป็นคนมีความสามารถพูดตรงๆเพราะดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารหมายถึงการกระทำหมายถึงการ action ก็แปลว่าคนราศีพิจิกเป็นคนขยันอยู่แล้ว โดยพื้นกำเนิดก็เอาไม่ขยันได้ไงก็ในเมื่อมันมีปัญหาแต่เกิดอ่ะมันก็ต้องมีความ action และก็ active ตัวเองคือคนราศีพิจิกให้คำว่า active เป็นอันดับหนึ่งคือราศีเมษก็ active นะแต่ราศีพิจิก active กว่าเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้องต้องหลุดพ้นน่ะหลุดพ้นจากความ ต่ำ ที่เราเคยมีมามันต้องหลุดพ้นขึ้นมาแต่ราศีเมษเนี่ยทำเพื่อว่า เอ่อมันมันที่ขยานทะยานหมายความว่าความอยากความต้องการของเราอ่ะ คนราศีเมษจะพุ่งออกไปหมายถึงว่าทำตามหัวใจทำตามสัญชาตญาณทำตามใจเรียกร้องแต่ราศีพิจิกไม่ใช่ราศีพิจิกทำเพื่อหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็น เอ่อสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันแบบเป็นปมของเราสิ่งที่มันแบบขาดแคลนฉันต้องมี คือหมายถึงว่าฉันไม่มีเหมือนเขาฉันเลยต้องมีฉันเลยอยากได้ฉันอยากฉันเลยต้องทำเพื่อให้มันได้เข้าใจไหมครับมันต่างกันนะทั้งที่เป็นอังคารเหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าแล้วผมพูดถึงราศีเมษทำไมก็อังคารเหมือนกันไงมันต่างกันอยากให้รู้ว่าอังคารเหมือนกันแต่คนละราศีเนี่ยมันต่างกัน การทายยังไม่เหมือนกันนะเข้าใจไหมครับอ่าทีนี้ กรรมะการกระทำจบเนาะก็หมายถึงการกระทำอาจจะต้องคิดให้มันให้ให้ดีก่อนจะทำอะไรอย่าใช้แต่อารมณ์เพราะอังคารเป็นดาวประจำตัวก็หมายถึงความร้อนแรงเร็ว ทีนี้เล็งไปที่พันธุก็จะเกิดความมั่นคงหมายถึงทำอย่างมีระบบระเบียบคิดละเอียดวางแผนอย่างมีระบบเกิดความมั่นคงแน่ๆนี่ไงช้าแต่มั่นคงชัวร์เห็นหรือยังดังนั้นครอบครัวคุณจะมีความสุขจะสมบูรณ์แบบเพราะพันธุเป็นลาภะของดวงโลกก็แปลว่ามีความสุขมีความคือพูดง่ายๆว่าตอนแรกๆลำบากแต่ตอนเขาเรียกว่าได้ดี ได้ดีทีหลังหรือต้นลายปลายดีคนราศีพิจิกใช้คำนี้ครับต้นลายปลายดี ต้นลายหมายถึงชีวิตมักจะมีกำพร้าจะนู่นจะนี่จะนั่นมีปมเยอะแต่พอวัยกลางทงกระเสือกกระสนทำทุกอย่างดิ้นรนฟันฝ่า แล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนสุดท้ายก็ถีบตัวเองพ้นจากความต่ำนั้นขึ้นมาได้ความต่ำไม่ได้หมายถึงด่าว่าต่ำตมนะครับต่ำหมายความว่าสิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตคุณนั่นแหละถีบจากความต่ำตรงนั้นเนี่ยขึ้นมาทะยานขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากสิ่งนั้นแล้วก็จะมาสวยสง่างามเข้าใจไหมครับเหมือนคล้ายๆกับหนอนน่ะที่ดูน่าเกลียดแบบอีอะไรเงี้ยแบบคนเห็นแล้วมันไม่ ไม่ไม่โอเคอ่ะคือแบบ จักจีอ่ะ แต่ว่าพอมันเป็นผีเสื้อ เออมันมันฟักจากดักแด้เป็นผีเสื้อ ก็สวยสง่างามบินโฉบเฉี่ยวบนท้องฟ้าสวยงามใครก็ดูว่าผีเสื้อสวยมากเป็นเป็นอะไรที่สัตว์ที่สวยเพราะมันอิสระแล้วก็บินไปบินมาและมี รูปร่างที่สวยด้วยปีกของมันน่ะสีสันก็สวยงามนั่นแหละครับราศีพิจิกคล้ายๆผีเสื้อนั่นแหละตายแล้วเกิดใหม่หมายถึงจากเป็นดักแด้เหมือนตายเนาะที่ที่มันจะลอกคราบอะครับแล้วมันก็บินสวยสง่าทีหลังนี่แหละคือราศีพิจิกบอกเลยว่านี่คือปรัชญาเลยนะเป็นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือปรัชญาเลยนะถ้าใครเข้าใจก็จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ